พูดดีๆเอาไปที่ซองมาดิ เอามานี่
อธิบายให้เขาฟังเหรอ
มาที่ญี่ปุ่นมีเป๊ปซี่ซองด้วย ขอยืมเป๊ปซี่ซองขวดหนึ่ง
มีอยู่นี่เดี๋ยวผมอยู่
ไม่เอาจะหยิบมาเลย ไม่ต้องกิน ไม่เอา
เดี๋ยวก่อนเรายังไม่มีคนมา
มาเดี๋ยวดูที่ อย่าเพิ่งเป็นนะ ไม่รู้
สวัสดีครับผมก็ นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีมั้งครับที่ผมได้เจอหิมะนะครับที่ ยอดเขา ที่หนึ่งนะครับผม ภูเขาชื่อภูเขาอะไรครับ ภูเขาชื่อภูเขาอะไรครับ ไม่เป็นไรครับผมมีบัตรครับผมนี่คือที่นี่ครับผม ก็ หนาวมากแล้วก็สวยมากนะครับ ขอให้ทุกคนที่นั่นดูแลตัวเองนะครับ วันนี้มีอะไรจะมาโชว์ครับผม เรามาในทริปเป๊ปซี่ใช่ไหมครับ ปกติเป๊ปซี่ที่เมืองไทยก็เจ๋งมากอยู่แล้ว ผมมาเจอสิ่งที่ แปลกใหม่ครับ ที่ญี่ปุ่นก็มีเป๊ปซี่ Strong Tall ซึ่ง คาเฟอีนเพิ่มขึ้น 5.0 GV ก็เนี่ย 5.0 GV มาจากคำว่า gas volume นะครับผมก็คือ มันจะซ่าขึ้นนะครับถามว่าอันนี้คือการรีวิวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับผม ในบ้านเราน่าจะซื้อได้ครับผม ถ้าใครอยากชิมก็ลองดูนะครับ ให้ดูวิว ทริปนี้ก็ สนุกสนานนะครับผม ไปซื้อคิดถึงทุกคนเช่นกันนะครับ นี่ครับนั่งกระเช้านะครับเคเบิลคาร์ ลงมาจากยอดนะครับ ยอดก็มีแบบนี้ ข้างบนประมาณ-5ก็ เจ๋งดีครับเจ๋งดี หนาวไหมครับ เปล่าครับอยากรู้ว่าถ่ายอะไรครับ อ๋อ ไหนดูสิ อ๋อเป็นกล้องฟิล์มเลยเหรอครับ คลาสสิกสุดๆนะครับผม
ดีไม่ดีไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปเดาเดี๋ยวไปวัดกันตอนล้าง ก็สีฟิล์มอ่ะ สีเก่าๆเลย แต่นี่เอาฟิล์มมาแบบสีแบบโทนเนี่ยญี่ปุ่น วัดเอาว่า ถ่ายชัดไหม
Good morning นะครับทุกคน แล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี้ตรงนี้แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวจะมาไลฟ์คุยกันอีกครับผม สวัสดีครับ